หลังจากที่ทางประเทศไทยเราได้ตัดไฟเพื่อที่จะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไป ในตอนแรกๆเลยนะ่ะ ชาวพม่าเขาก็ประมาณว่าสบายมากตัดก็ตัดไปดิไม่เดือดร้อนอะไร พอตัดปุ๊บทีนี้ความเดือดร้อนมาครับ ก็ต้องไปหาใช้ไฟจากลาวแล้วดูเหมือนว่าลาวเขาจะปล่อยแบบจำกัดด้วย ก็ต้องไปหาซื้อน้ำมันเพื่อที่จะมาใส่เครื่องปั่นไฟแต่กลายเป็นว่าปั๊มน้ำมันในพม่าก็ขาดแคลนอีกตอนนี้แห้งวันหมด ทีนี้ก็ได้เริ่มรู้สึกถึงมหันตภัยที่แท้จริงครับของการที่โดนไทยตัดไฟเดือดร้อนกันไปหมด ตอนนี้มาเปลี่ยนท่าทีก็คือเริ่มขู่ ก็ดิ้นรนกราดเกรี้ยวเหมือนปลาไหลโดนน้ำร้อนยังไงอย่างนั้น รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ล่าสุดนี้มีม็อบพม่าครับ เขาก็ส่งคำขู่มาทางไทยแล้วนะจ่อว่าจะปิดสะพาน แล้วก็จะงดใช้ของไทยด้วยหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งตัดไฟกับงดส่งน้ำมัน ที่ก่อนหน้านี้บอกสบายมาก ตอนนี้ก็จะมาก่อม็อบประท้วงแทนที่เขาจะประท้วงผู้นำประเทศตัวเองนะ ที่ปล่อยให้มีพวกตึกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งอะไรแบบนี้ ดันมาประท้วงพวกเราเออ เอากับเขาสิ แปลกไหม มีชาวพม่ามากกว่า สามพัน คนเลยนะครับ เขาก็ขู่ทางไทยเราเนี่ยจ่อว่าจะปิดสะพานการค้าชายแดนไทยพม่า แล้วก็จะเลิกใช้ของไทยด้วย เพื่อที่จะกดดันประเทศเรา หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งตัดไฟแล้วก็งดส่งน้ำมัน อ่ามันก็ได้ละทีนี้คนไทยที่เขาทำการค้าขายอยู่แถวๆนั้นก็ต้องลำบากแล้วนะ ก็จากกรณีที่ทางกฟผ.เขามีคำสั่งตัดไฟข้ามแดนไทยไปยังพม่า กว่าจะตัดสินใจได้ก็นานอยู่เหมือนกัน แต่แทนที่เขาจะเตรียมตัวอะไร เขาก็ไม่เตรียมตัวนะ ก็เพิ่งมาเนี่ยแหละเดือดร้อนเอาตอนนี้ ทีนี้ทางเพจ Natty Love Myanmar เป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้าแปลเป็นไทยก็ดิฉันชื่อ Natty รักพม่ามากประมาณนี้ เขาก็ออกมาโพสต์ข้อความถึงความเคลื่อนไหวทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ทางเพจเขามีข้อความระบุว่า เปิดเบื้องลึกม็อบเมียวดีปะทุ พรุ่งนี้ เก้าโมง ฝ่ายหนุนรัฐบาลทหารจ่อปิดสะพาน หนึ่งถึงสอง กดดันไทย แกนนำม็อบสายแข็ง ฝ่ายหนุนรัฐบาลทหารมินอองหลาย แถมสนิทแนบแน่นกับทหารกะเหรี่ยง เบื้องหลังการประท้วงถูกมองว่าเป็นเกมของฝ่ายถืออาวุธ ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือกดดันไทย หลังถูกตัดแก๊สน้ำมันยุทธศาสตร์ตอบโต้ หากกดดันไม่สำเร็จอาจยกระดับให้ไทยต้องบีบกันเอง เอา ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่เหลือเกิน สามข้อเรียกร้องของม็อบก็คือ หนึ่งเลย เขาจะปิดสะพานการค้าชายแดนไทยพม่า สะพานมิตรภาพนะครับ หนึ่งถึงสอง อันที่สองก็คือปิดท่าข้ามผิดกฎหมาย อันที่สามก็คือรณรงค์ที่จะไม่ใช้สินค้าไทย เป็นไปได้ไหมเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดว่าเขาผลิตกันเองได้ก็อาจจะไม่มีปัญหาเหมือนกับในลาวช่วงนั้นนะที่ไม่รับสินค้าไทยแล้วกลายเป็นว่าในประเทศตัวเองก็ไม่มีข้าวของใช้ ของที่ยังมีอยู่ก็กลายเป็นราคาแพงมาก ทีนี้พอทางจีนเขาเห็นโอกาสว่าจะใส่สินค้าของเขาเข้ามา ก็กลายเป็นสินค้าที่มันไม่มีคุณภาพนะ ทีนี้ก็เศรษฐกิจย่ำแย่เลยลาว เพราะว่าของอะไรมันก็ไม่มีคุณภาพ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรับของที่มันดีกว่านี้มาได้แล้ว เพราะว่าเขาก็เหมือนจะทำตัวเขาเองอะนะในช่วงนั้น ข้อสังเกตก็คือในพม่านะ มีแต่การพูดถึงเรื่องตัดแก๊สตัดน้ำมัน แต่ว่าไม่มีการพูดถึงเรื่องการตัดไฟตัดเน็ต อ่า ตัดไฟนี่เขาก็พอจะหาแก้ปัญหาได้บางอย่าง ก่อนที่จะถึงช่วงที่ไม่มีน้ำมันแล้วจริงๆ แล้วในวันที่แปดที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็มีภาพม็อบเมียวดีนะ ที่เขากำลังเดินขบวนประท้วงไทย ทางเพจแนตตี้เขาก็บอกว่าเริ่มเคลื่อนพลแล้ว ม็อบเมียวดีที่ทหารพม่ากับทหารกะเหรี่ยงเขาก็หนุนหลังกันอยู่นะ ประท้วงไทยหลังจากการตัดส่งน้ำมัน เออ เคยคิดจะโทษผู้นำประเทศตัวเองกันบ้างไหมเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะ เออ มาว่าเราเฉย ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ รอดูกันต่อไปมันยังต่อเนื่องแหละเนี่ย